วันก่อนไปดูจักรยานที่ตรงเลนฮิลก็รู้สึกว่าร้านหลายๆร้านตอนนี้ก็ชอบเอาจักรยานมาแปะตามร้านอาหารเพื่อดูเป็นทันสมัยแต่ไม่มีอะไรเด็ดไปกว่าที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีชายป่าชนบทคุณผู้ชมนึกภาพตาม
อืม
แล้วอยู่ๆชายป่าสวยงามชนบทอันงดงามก็มี shop จักรยานเปิดขึ้นมาแล้วก็ขายดีเขาเรียกว่าอะไรอย่างนี้
อืม เขาเรียกว่าใช้สถานที่ให้เป็นประโยชน์
อะไร pop pop นะ
Pop Up Store
Pop Up Store
Pop Up Store
แสดง Pop Up Store นี่จะขายอะไรก็ได้ใช่ไหมโดยที่มันไม่กลมกลืนกับพื้นที่ location
แนวความคิดเป็นได้สองทางคือหนึ่งใช้สถานที่อะไรก็ได้มาจัดการให้ตรงกับสินค้าของเรา ข้อสองเพลงเล็งดูสิครับวันนี้ โดยเฉพาะวันนี้นะ มันจะมีพวกที่ว่างๆที่เกิดขึ้นเยอะแยะพวกที่เช่าและเกิดหลุดสัญญา หรือไปต่อไม่ไหวและเกิดเป็นที่ร้างขึ้นมาเนี่ย
ตึกร้างก็ได้ตึกร้างก็ได้ใช่ไหม
ฮะ ตึกร้างก็ได้อะไรก็ได้
ตรงคลองเตยมีป้ายไฮนิเก้นโฆษณาอยู่
อ่าแน่นั่นแหละจัดอีเวนต์มันเลย จัดเป็นเทศกาลมันไม่จำเป็นจะต้องเป็น exhibition แบบมหกรรมทิ้งไบเทคบางนาหรืออะไรอย่างนี้ เป็นอะไรเป็นห้องแถวเล็กๆก็ทำได้แล้ว
อ้าวอย่างนี้ pop up มันจะบอกอะไรกับเรา
Pop Up คือการที่เราจะมีนะกิจกรรมหรืออีเวนต์ทันตาเห็น Pop Up คือ
Pop up
เนรมิตขึ้นมาทันทีเลย
แต่ผมจะเถียงอย่างนี้อาจารย์ผมเถียงอย่างนี้ได้ไหมว่าสินค้าที่มันจะไปอยู่
นะ
pop up เนี่ยมันก็ควรจะต้องดูบุคลิกของตัวมันเองด้วยหรือเปล่าหรือไม่ใช่ว่าอยู่ก็ขายหมดมะเขือเทศ
ถูก
ไอโฟนรองเท้ามันน่าจะไม่ทุกอย่าง
มะเขือเทศหรือมะเขือเผา
มะเขือมะเขือเทศ
<laughs> พูดให้ชัดนะพูดให้ชัดนะ
มะมะมะ มะมะเขือเผา
มะเขือเผาว่ามะเขือเผามันก็ต้องอยู่ที่หนึ่ง
มะ
<laughs> นะมะเขือเทศมันก็อยู่อีกที่เห็นว่าอันนี้เป็นการบอกเลยว่าเราต้องเลือกว่า Product เป็นอะไร และจะอยู่สถานที่อยู่ตรงไหน
มะเขือเผายังไม่ถึงเวลา
ฮะ
เอามะเขือเทศก่อนมะเขือเทศจะไปอยู่บนตึกร้างได้ไหมเป็นซอสขวด
เผาละ ฮะ ถ้าอยู่บนตึกร้างก็ได้ แต่ต้องเผาแล้วก็ยำซะก่อนนะใส่มะนาวใส่อะไรเรียบร้อย
คุณผู้ชมเป็นคนลามกมากเลยไม่รู้จักเผาเผาเลย
<laughs> อะไรคุณไม่เคยกินยำมะเขือเผาเลยใส่ไข่ต้มด้วยโอ้โธ่เอ
ผมก็ผมกำลังบอกว่าสิน้ค้าอะไรที่
ย
Pop Up Store มันจะต้อนรับแล้วก็ไม่ต้อนรับคุณผู้ชมสับสนนะครับสินค้าไม่ใช่อะไรก็ได้ anything จะไปอยู่ในตึกร้างกลางชายป่า
คือเรามักจะเราจะมักจะเน้น Pop Up Store จะเป็นที่ สินค้าใหม่ที่เขาต้องการสร้าง branding ต้องสร้างความเป็นเอกเทศขึ้นมา ต้องสร้าง เขาเรียกอัตลักษณ์ที่แบบแปลกใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเขาจะเน้นความแปลกขึ้นมาที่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 สถานที่ที่เกิดขึ้นและใช้
แต่ผมว่า
creativity ให้เต็มที่เลย
แต่ผมว่าสไตล์เกี่ยวข้องด้วย
สไตล์เกียวสิ
สไตล์ปึ้งปังปึ้งปังขึ้นมา
อันนั้นมันต้องมีอยู่แล้ว
ฉับพลันทันที
นั่นอยู่แล้วไม่งั้นมันจะไม่เขาเรียกเขาไม่เข้าสู่ ไอ ดา call attention สร้าง interest ก่อให้เกิด desire และทำให้ action คือคนซื้อ
งั้นผมจะสมมติโจทย์ให้คุณผู้ชมลองคิดตามดูสมมติเราสองคนจะเปิดร้าน pop up นะครับในป่าสักอย่างหนึ่งอาจารย์จะขายอะไรมะเขือเผาหรืออะไร
<laughs> ผมว่าคุณขายปี๊บว่ะ <laughs>